กกต.เร่งขับเคลื่อนภารกิจจัดการเลือกตั้งและพัฒนาสังคมประชาธิปไตยโดยกำหนดให้มีทิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจนสอดคล้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีแผนการปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง รวมทั้งสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานและติดตามประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสำเร็จแผนยุทธศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีจึงเกิดขึ้นโดยเน้น สาม ยุทธศาสตร์ดังนี้ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง เร่งรัดการบูรณาการการบริหารการจัดการเลือกตั้งและการบริการดิจิทัลยุทธศาสตร์ที่ สอง เสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายประชาธิปไตยและส่งเสริมการพัฒนาพรรคการเมืองยุทธศาสตร์ที่ สาม เสริมสร้างความรู้พลังศรัทธาและพลังร่วมวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อก้าวไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกระบวนการเลือกตั้งที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วนและพลังร่วมในการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่วิถีการคัดสรรคนดีมาปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน